ไปซื้อผักมาพี่น้องแต่ ของที่กินได้ทันทีเราก็ต้องเอามาด้วย คองแคง ขนมคองแคงจ้ะ ดูกันเพลินๆพี่น้อง ไม่มีสาระอะไรดอกนี่ขนมคองแคง อาจจะมีบางคนคิดถึงเด้น่ะขนมไทยๆเราเนี่ย ใส่งาคั่วใส่มะพร้าวอ่อนเนี่ย เชื่อไหมเนี่ยสิบบาท อืม ถ้าไปซื้อตลาดนัด ก็ถุงละยี่สิบบาทแล้วมั้ง อืม ไม่ค่อยได้กินนานแล้วที่ตลาดนัดอ่ะอืม มีขนมปลากิม มันสำปะหลังเชื่อม กล้วยเชื่อม อร่อยมากๆเลยเนี่ยขนม ของแข็งใส่มะพร้าวอ่อนใส่งาคั่วเนี่ย หอมหวานมัน จ่ายสิบบาทก็อ้วนได้ ช่วงนี้มะเขือเทศ สวยมากเลย ถูกด้วย สามลูกเบ้งๆนี้สิบบาทนะ มะนาวห้าลูก ยี่สิบบาท แตงสองลูก สิบบาท ผักบุ้งจีน ต้นหอมผักชี แล้วก็จะใส่ ชีใบเลื่อยมาให้ด้วย คลิปนี้มีสาระไหม ไม่ค่อยมีหรอกแต่อยากให้ดูความเป็น ไทยๆในกรุงเทพเนาะ เขาจะมี อาหารการกินมาขายให้ถึงหัวบันไดบ้าน วันนี้ก็มีมาขายเอ่อ พวกบ๊ะจ่าง ซาลาเปาอะไรพวกนี้ แต่ไม่ซื้อ กินบ่อยแล้ว น้ำหนักขึ้นแล้ว ขนมนี้ไม่ได้กินนานก็เลย อ่ะ จัดให้ท่านผู้ชมนิดนึงอืม จะได้ดูหลากหลายนะคะ ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมน่ะ ดูกันแบบเบาสมองเนาะ อืม เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. This is the Thai dessert เนอะ Oh, very nice. <laughs> Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. แถมนิดนึงนะ อันนี้การเก็บมะนาวให้ใช้นานๆนะเออ หลายวันนะเนาะ เขียวสด เคยลองทำแล้ว ได้ผลดีมาก แล้วเก็บวิธีนี้วิธีเดียว สมัยก่อนนะเราจะเอาแบบกระดาษมาห่อใส่ถุงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็จะเหลืองเร็วกว่า เออวิธีเก็บแบบนี้คือเก็บได้เขียวสดนานที่สุดนะ แล้วก็ตัดเอามาเป็นลูกๆเอามาใช้นะทดลองทำมาแล้ว ได้ผลจริงๆนะคะ